ไม่ไปจะช่วย <coughs> ไม่ บอ <laughs> บอหนีตื่น ไม่หนี <coughs> ช่วยหน่อยก็ไม่ได้เต้ยดูดู <coughs> เอา <coughs> เล่นกับหนูน้อยหนูอยากเล่นด้วย <laughs> น้องเลย เอาเอาเออเอาเอา เขานอนอย่างนั้นบ่ <laughs> เออ นอนวะ เอา เฮ้ย <coughs> ไปแล้ว ตามเต้ย ฮะเต้ยหาย เขาไปเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวเขามาเล่นด้วย เต้ยไปทำงานก่อน อื้อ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  อื้อ อื้ออื้อเด็กเอาเอา เอา <coughs> เนี่ย ดู ความซนของเขา <coughs> ดูนะเอาเอาเอา อือเป็นไง โอ้ย โอ้อ้าโอ้โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอา ทำไม ไม่มีใครเล่นด้วยโอ้ย ไม่มีใครเล่นกับหนู นี่แน่ นี่แน่อืม หนูเล่นคนเดียวก็ได้อะ อืมอืมอืม <laughs> นี่ ท่าเตะทรายอ่ะดู โอ้ไป โอ้เห็นเต้ยไปหาเต้ยเอา ไม่ถึง เนี่ย มีเสียงด้วยอืม อ่ะ
ร้อนไม่แรง
พี่ปอมาแล้วพี่ปอมาแล้วเอาเร็ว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 เล่นหน่อยอืมนี่แน่ไม่มาหรอไม่มาหรอ อืม จะมาดีๆไหมนี่แน่
แม่
แม่แม่แม่อันทางนี้แม่ลูกทางนี้แม่
กินวิตามินซีวิตามินซีอยู่ไหน วิตามินซี
ใต้โทรทัศน์ อืม อืม เอา <laughs> เนี่ยค่ะ อืม อืม นู่นนู่นนู่นพี่ปอเอาอะไรมาพี่ปอเอาอะไรมา อู้อู้พี่ปอเอาอะไรมาครับผมด้วยเร็วๆครับผมก่อน ครับผมก่อน ครับผม
พร้อมก่อนครับพร้อม
ครับผมก่อน สวยๆสิสวยๆยังไม่สวยเลยลูกเอาสวยๆ อุ้ย <laughs> สวยแล้ว <laughs> แบ่งครึ่งดิลูก เดี๋ยวหกหมด <laughs> กินเสร็จชนด้วยเป็นไง อุ้ย เด็กน้อยกับวิตามินซี อร่อยมาก
อะไรหนังตังหูกัน
ฮะต่างหู เอาหญ้าไปคัดหูไว้ ไปไหน
งาเริ่มออกแล้ว
เขี้ยวน้อย เขี้ยวน้อยเริ่มออกเริ่มยาวแล้วนะเขี้ยวน้อย เห็นไกลๆนู่นนะคะคุณยายหวงกับ เด็กชายนำโชคนะคะโยกอยู่นู่นนะคะ ที่หมุนตามไปทางนู้นไม่ได้ตามใครนะตามเต้ยเต้ยอยู่นู่น หมุนตามเต้ย เต้ยไปทางไหนตาม อืม
อืมอืมไหน
<laughs> โดนน้ำมนต์
อยากเห็นน้องตอนโตอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเลย แค่ตอนนี้ก่อน โอ้ย น้ำมูกไหล ไปไหน ได้กินแล้วก็ไม่สนใจแล้วทีเนี้ย มันติดแค่วเหรอลูก ฮะ ก็ที่เห็นหลุมๆนั่นก็คือบ่อนะคะ คุณแม่ขุดนะคะ แม่พลอยขุดไว้ อ่า ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กันเยอะๆนะคะ แม่ๆค่ะ ฝากติดตาม อ่า ช่องน้องเมษาภูเบศด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย